790 บาท
790 บาท
รองเท้าวิ่งนี่ 7-8 พันเลยนะ
ถูกกว่า 10 เท่า
ถูกกว่า 10 เท่า
แล้วอายุการใช้งานเยอะกว่ามากๆ ตัวนี้ใช้ได้มากกว่า 1,200 กิโล
1,200 กิโล
ข้อดีคือว่าไม่มีอะไรมาห่อหุ้มทำให้มีความสบายที่โดดเด่นเหนือกว่ารองเท้าผ้าใบแน่นอน ที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบามาก เบาเพียงแค่ 100 กรัม
ปกติรองเท้าผ้าใบมันกี่กรัม
ข้างละ 300 กรัม นักวิ่งหลายคนทำเวลาได้ดีขึ้นจากการใส่รองเท้าแตะก็มี
จากงาน YSM Award ของเรานะครับ ผู้ได้รับรางวัลนะฮะ2รางวัลคือเกี่ยวกับเรื่อง Health แล้วก็ Innovation ครับ คือรองเท้าแตะที่เราสามารถใส่วิ่ง marathon ได้ ใส่เดินทุกวันได้ ตอนแรกสงสัยมาก รองเท้าแตะแข่งวิ่ง marathon จนจบเป็นไปได้ยังไง พามาคุยกับคุณวาทีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ครับวีอิ้ง
สวัสดีครับ
คือ
รองเท้าแตะวิ่ง marathon ครับ
รองเท้าแตะวิ่ง marathon
เป็นเทคโนโลยีจากรองเท้าใส่วิ่ง ซึ่งเราพัฒนามาให้มันอยู่ในรูปแบบรองเท้าแตะ ข้อดีคือว่าไม่มีอะไรมาห่อหุ้มทำให้มีความสบายที่โดดเด่นเหนือกว่ารองเท้าผ้าใบ ที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบามาก เบาเพียงแค่ 100 กรัม
ปกติรองเท้าผ้าใบมันกี่กรัม
ข้างละ 300 กรัม คู่หนึ่งก็ประมาณ 600 กรัมได้ นักวิ่งหลายคนทำเวลาได้ดีขึ้น สถิติใหม่จากการใส่รองเท้าแตะก็มี วิ่งไป 230 กิโลเมตรเป็นทาง trail ต่อเนื่องด้วยรองเท้าแตะคู่เดียว พัฒนาจากเทคโนโลยีพวกโฟมของรองเท้าผ้าใบราคาแพงๆ
ครับ
คือมันนุ่มกว่ารองเท้าผ้าใบแต่ไม่ได้นุ่มจนยวบ มันมีความเด้งที่สูงมาก ตัวรองเท้าเนี่ยมันเด้งแบบว่า
เฮ้ย
อย่างแรกก็คือเรื่องของการที่ต้องซักรองเท้าบ่อยๆ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องซักทำความสะอาดง่าย ตัวรองเท้าเองเนี่ยมันไม่บีบหน้าเท้า คนไทยนะครับอย่างผมเองเป็นคนเท้าอูม ซึ่งมีปัญหาในการไปหารองเท้าผ้าใบใส่หายากมาก รองเท้าฝรั่งเขาออกแบบมาค่อนข้างแคบ ตัวนี้มันก็ช่วยในเรื่องที่ว่าโปร่งโล่งสบาย
ฐานะที่เป็นเจ้าของรางวัลนะฮะ YSM Award ปี 2021 ที่ผ่านมานะฮะในสาขา
ครับ
Innovation แล้วก็ Health แต่ละรุ่นของพี่กี่บาทครับคุณนี่กี่บาท
ตัวนี้ 790 บาท
790 บาท
790 บาท
รองเท้าวิ่งนี่ 7-8 พันเลยนะ
ถูกกว่า 10 เท่า
ถูกกว่า 10 เท่า
แล้วอายุการใช้งานจะบอกว่าเยอะกว่ามากๆ ตัวนี้ใช้ได้มากกว่า 1,200 กิโล
1,200 กิโล อันนี้ชื่อรุ่น
100K Elite เป็นรองเท้ารุ่นแรกที่เราผลิตขึ้นมา โดยที่เราตั้งใจว่าจะให้รองเท้าตัวนี้ใส่วิ่ง 100 กิโลได้ รองเท้าที่มันนุ่มทั่วๆไปอาจจะไม่ใช่คำตอบ มันต้องมีความนุ่มพอดี ที่สำคัญมันต้องมีความเด้งเด้งเพื่อที่มันจะได้คืนแรงให้เราไม่เปลืองแรงเวลาเราวิ่ง ตัวนี้คือ original ของเราเลย และเป็นตัวที่ขายดีที่สุด
ครับ
ตัวนี้รุ่นล่าสุดของเรา
อันนี้
รุ่นนี้ชื่อรุ่นครีออนนะครับ มาจากคีรีภูเขาใส่ในการ
คีรีเหรอ
trekking วิ่ง trail เดินป่าพวกนี้ได้เลย
อ๋อ
ตอนนี้ 1,280 บาท ออกแบบมาแบบตีนตุ๊กแกแบบพิเศษที่ดึงแล้วไม่มีหลุด
ครับ
ตัวนี้เราใส่สาร anti-static ปกติมันจะมีไฟฟ้าสถิตในร่างกายใช่ไหมครับตัวนี้มันจะคลายประจุให้เราได้
อ๋อ
ตอนนี้ขายไปแล้วเกือบ 2,000 คู่ เปิดตัวมาไม่ถึงเดือน รุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรองเท้าคีบ สามารถใช้รุ่นนี้ได้เรียกว่ารุ่นธรณี ตัวนี้ 790อ๋อผมลืมบอกไปว่ารองเท้าของเราทุกรุ่นเนี่ยจะมีรูร้อยสายรัดข้อเท้า
790
คนอาจจะกลัวว่ารองเท้าแตะใส่แล้วมันจะหลุดไหม เรามีตัวนี้ให้
ใครที่เหมาะสำหรับวีอิ้งอีก
จริงๆแล้วทุกคนอย่างคุณตาผมอายุ 89 ปี ก็ใส่รุ่นธรณีในการเดินใช้ชีวิตประจำวัน ไม่มีลื่นมีสารกันลื่นอยู่ในตัวนี้ด้วยนะสามารถรับแรงกระแทกสำหรับผู้สูงอายุได้สาวออฟฟิศนะครับที่ใส่ส้นสูงมาทั้งวัน
ครับ
จะบอกเลยว่าหลังจากที่เราถอดแล้วมาใส่วีอิ้งเนี่ยคือสวรรค์เลย
เมื่อยแล้วมาใส่ก็ได้
ตัวปรนนิบัติเท้าเราอีกอย่างหนึ่งได้เลย
ครับ เป็นแบรนด์คนไทยนวัตกรรมคนไทยหรือเปล่า
ทุกอย่างผลิตในประเทศไทยเลยครับ เราให้นักวิจัยชาวไทยนี่แหละผลิตหลายสิบสูตรมากเพื่อที่จะได้สูตรโฟมวัสดุแบบนี้ออกมา
ครับ
30,000 กว่าคู่แล้วนะครับที่ขายออกไป
ฮะ
ผมแนะนำให้มาลองวีอิ้งทั้งครอบครัวครับ
ขออนุญาตลองได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
แต่ผมไม่ใช่ตัวจริงเรื่องวิ่งผมพาโปรดิวเซอร์เป็นตัวจริงเรื่องการวิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่ยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับเชิญครับคุณผ่านการวิ่งการแข่งมาขนาดไหนกี่เวทีครับ
โอ้โหผมไม่อยากจะคุยเลยอะคือผมมาวิ่งมาประมาณ5 ปีปัญหาของนักวิ่งอะก็คือมันจะแบบสีข้างๆเขาวิ่งไปนานๆอะวิ่งเริ่ม
ผมวิ่งก็ไม่เห็นสะกิดเลยนะ
เฮียวิ่ง3 โล ก็บางทีวิ่งแบบหลัก40 up
40 up
50 up
มากสุดที่คุณยุทธเคยวิ่งกี่โลครับ
ผมวิ่ง100 ไมล์ครับ
100 ไมล์
100 ไมล์ 160
166 โล
160 โล
ก็เหมือนคนวิ่งปกตินี่แหละซื้อรองเท้าไปเรื่อยจนวันนึงมันแบบไปเห็นตามงานวิ่งอย่างเงี้ยเขาใส่รองเท้าแตะวิ่งอยากลองซื้อมาวิ่ง marathon เลยก็เลยติดรองเท้าแตะวิ่งมาตลอด
อ๋อวีอิ้งมีถุงเท้าด้วย
มีถุงเท้าด้วยนี่สำหรับใส่วิ่งเนี่ยนะครับ
อ๋อ
คนวิ่งเขาจะใช้แบบนี้กัน
คือนิ้วโผล่ทุกนิ้ว
ใช่เพื่อป้องกันนิ้วมันเบียดกันแล้วมันเสียดสีเวลาวิ่งเยอะๆแต่อันนี้เป็นแบบพิเศษครับก็คือเราทำมาสำหรับคนที่ใส่รองเท้าแตะแบบคีบอันนี้เรียกว่าถุงเท้านินจาใส่ทั่วไปก็ได้ครับเป็นผ้าที่ดีมากไม่อมเหงื่อกำลังจะมีตัวใหม่ออกมานะครับตอนนี้เป็นต้นแบบอยู่ก็คือเป็นรองเท้าแตะที่มีคาร์บอนไฟเบอร์เป็นนวัตกรรมครั้งแรกของโลกเลยที่มีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์อยู่ในรองเท้าแตะช่วยในการดีดตัว
ครับ เป็นรองเท้าแตะวิ่งสายซิ่ง
มี2แบบที่กำลังจะออกมาในอนาคตอีกไม่นานตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ครับ
แต่สีน่าจะโกโก้วาไปหน่อยนะ
ใส่แล้วดูเป็นนักวิ่งตัวจริงป่ะ
วิ่งสัก10 โลไหมครับวันนี้ เบาๆ10 โล
อย่างนี้ถนัด
เป็นไงบ้างพี่ยศ
คู่นี้เด้งเลยอ่ะคือมันเด้งอ่ะผมว่าโฟมมันอ่ะมันคืนตัวเร็วอ่ะแล้วมันก็ทำให้แบบสบายเท้า
ต่างจากรองเท้าแตะอื่นไหม
อันนี้ต่างเลยเห็นเลยรองเท้าแตะอื่นมันจะไม่ค่อย support ตรงอุ้งเท้าอะครับ
มันมีเทคโนโลยีเราตั้งชื่อเฉพาะว่า adaptive cushioning คือมีการปรับตัวเองตามการวางเท้าการลงน้ำหนักได้ด้วย
ครับเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนักวิ่งตัวจริงและผู้สัมผัสวิ่งครั้งแรกและอยากให้เชิญชวนคนมาวิ่งออกกำลังกายมาดูแลสุขภาพเท้าครับ
ผมว่าวิ่งอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกจะใส่รองเท้าผ้าใบหรือเท้าแตะมันก็สามารถวิ่งได้แต่ผมว่าเราอ่ะจะมาช่วยส่งเสริมนวัตกรรมของคนไทยอ่ะให้ไปสู้กับนวัตกรรมแบบต่างชาติแบบเนี้ยก็ไม่แพ้ของเขาอ่ะ
มาช่วยส่งเสริมคนไทย
ครับ
มาภูมิใจกับแบรนด์ไทยและนี่คือจะทำให้นักวิ่งไทยไประดับโลก
ใช่ฮะ
นี่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับแบรนด์วีอิ้งนะครับรองเท้าที่พัฒนาเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะแต่ไม่ใช่แค่นักวิ่งนะครับคนทั่วไปคนที่คุณรักก็สามารถที่จะใส่รองเท้าวิ่งเพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตที่ active มากขึ้นได้ครับ
ถ้าขนาด marathon ยังจบเดินไปปากซอยจะไม่จบได้ยังไง
ปากซอยเป็นเรื่องง่าย